สวัสดีค่ะ พบกับปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้พามาดูรีสอร์ทนอนนานะคะ ก็จะมาดูนะคะว่าห้องน่าอยู่ไหมอะไรไหมนะคะ อยู่ข้างในนะคะ อันนี้ก็ทางเข้าเนาะทางเข้ารีสอร์ทนอนนานะคะ ก็อยู่ตรงกับรีสอร์ทไดมอนด์เนาะรีสอร์ทไดมอนด์ถ่ายไปตรงนู้นไม่ได้นะคะ แสงแดด เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งเนาะนี่นะคะทางเข้านะคะ ทางเข้านะคะแล้วก็เราตรงข้ามกับไดมอนด์รีสอร์ทเนาะก็เป็นเจ้าเดียวกันนะคะรีสอร์ทนอนนากับไดมอนด์รีสอร์ทนะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องพักไดมอนด์ก็อยู่ตรงข้ามกันนะคะ กับรีสอร์ทนอนนานะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะฝั่งตรงข้ามกันนะคะโอ้อันนี้ต้น ต้นมะขามยักษ์ ฝักใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับจะเอาไปสักหน่อยนะคะ จะเอาไว้ไปต้มปลากินเนาะต้นนิดเดียวนะคะมะขามยักษ์นะคะ ต้นนิดเดียวแต่ฝักเบ้อเร่อเลยนะคะแต่ด้านนอกนะคะ เพราะว่ามีคนมาพักอยู่นะคะ ดูแต่ถ่ายแต่ด้านนอกได้นะคะ ก็มีคนมาพักนะคะ เราเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้เนาะนี่นะคะได้บรรยากาศมากค่ะก็จะมีระเบียงนั่งเล่นด้วยนะคะรีสอร์ทนอนนานะคะ ก็มีทั้งหมดเท่าไหร่นะรีสอร์ทนอนนาเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบหลังนะคะ มีอยู่สิบหลังเนาะ ฝั่งนี้นะคะ ไดมอนด์รีสอร์ทก็คนอยู่เต็มเนาะเข้าไปถ่ายไม่ได้นะ ไม่ว่าง นี่นะคะ น่าจะเป็นหลังนี้นะคะว่างนะคะ ที่แม่บ้านเขามาทำความสะอาดแม่บ้าน สวนกับแม่บ้านเมื่อตะกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในได้เลยนะคะ ก็มีที่จอดรถกว้างขวาง ที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ ห้องไม่ได้ใส่กุญแจเนาะ ก็มาทำความสะอาดไว้เตรียมเตรียมแขกนะคะ เราจะพาไปไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอ้ น่าอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะมีทีวีด้วยนะคะ เตียงก็จะเป็น สีขาวสะอาดตา มีภาพอยู่บนหัวนอนนะคะ สวยนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นที่เก็บของเนาะ น่าอยู่มากนะคะ โอ้ห้องนี้ถ้า อยู่กกอกก็ดีเนาะ อันนี้ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดนะคะ ห้องน้ำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่างล้างหน้า นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู พาไปดูห้องนี้คือห้องอะไรเนาะ น่าจะเป็นห้องครัวเนาะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่มีห้องครัวค่ะ มี ออกมานี่ก็คือ ระเบียงนะคะ เป็นระเบียง เราก็นึกว่าเอ๊ะห้องนี้จะเป็นห้องครัวหรือเปล่า แม่บ้านเพิ่งมาทำความสะอาดเนาะ ระเบียงก็เห็นภาพวิวทุ่งนาต้นตาลเนาะ ภาพวิวทุ่งนาต้นตาลได้บรรยากาศ ดีมากเนาะ นี่ค่ะ ล้อมรอบไปด้วย ไปด้วยคลองเนาะ เจ้าของเขาก็จะขุดคลองรอบ ไม่ต้องทำรั้วเลยนะ โอ้มีปลาไหมเนี่ย โอ้โหปลาชุมด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ น้ำยูนยูนยูนเลย น่าจะชุมอยู่นะคะปลา ค่ะ ก็ อยู่ติด ใกล้ๆกับเทศบาลลานกระบือนะคะ เทศบาลลานกระบือ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้างหน้าเนาะ ด้านหน้า
นี่ก็บรรยากาศด้านหลังนะคะเปิดออกมา
อืม สวย สวยมากนะคะ รีสอร์ท น่าอยู่ นี่ก็เป็นทางเข้าค่ะเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากช่องปลายฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ